สวัสดีค่ะนักเรียนออนไลน์ทุกๆคนนะคะ ในวันนี้ครูสุก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด โปรแกรม Zoom เพื่อไว้ใช้ในการเรียนออนไลน์ตลอด 3 วันนะคะ คือในวันที่ 9 10 11 นะคะ หรือในโอกาสอื่นๆนะคะ โอเคนะคะ ไปที่หน้าแรกของมือถือของเรา แล้วเราก็ไปที่ Play Store กดเข้าไปเลย กดเข้าไปแล้วจะเจอหน้านี้นะคะ ด้านบนสุดจะมีคำว่าค้นหาแอปและเกม เราไปที่แอปนะคะ ด้านล่างจะเห็นไหมคะ แอปตรงนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Zoom อันนี้ครูสุเคย ดาวน์โหลดไว้แล้วก็ถอนติดตั้งไว้มันเลยยังโชว์อยู่นะคะ แต่ถ้านักเรียนไม่มีโชว์ นักเรียนจะต้องพิมพ์ตรงนี้คำว่า Zoom Zoom นะคะ มันก็จะเด้งเด้งเด้งซูมขึ้นมาให้เลือก Zoom Cloud Meeting ไปเลยนะคะ ก็จะมาที่หน้านี้ จากนั้น Zoom Cloud Meeting ติดตั้งไปเลยค่ะ ติดตั้งไปเลย เขาก็จะดาวน์โหลดไปเรื่อยๆเลยนะคะ รอค่ะนั่งรออย่างเดียวเลย เดี๋ยวสักครู่สักครู่ สักครู่ก็จะเสร็จนะคะ อ้าวกำลังติดตั้งเลยเห็นไหมคะเนี่ย ตอนนี้เราก็นั่งดูเรื่อยๆไปก่อนนะคะ สักครู่สักครู่นะคะ ใช้เวลานิดนึง ทีนี้ก็คือการติดตั้งแล้วนะคะ ก็จะออกมาว่าติดตั้งแล้วอย่างนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ไปที่เปิดด้านขวามือนี้เลย คลิกเข้าไปก็จะเปิดนะคะ ก็เป็นอันสามารถ Start a Meeting เข้าร่วมประชุมได้แต่ยังก่อนค่ะ เราจะต้องคลิกคำว่า Join a Meeting ด้านล่างเห็นไหมคะ พอ Join a Meeting ด้านล่างแล้วก็จะขึ้นหน้านี้มา เราจะต้องใส่เลขห้องที่จะเข้าร่วมประชุม แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจกนะคะ เราจะแจกเลขห้องให้ทดลองใน วัน ที่ 8 ก่อนที่จะ เรียนจริงวันที่ 9 นะคะ แล้วก็จะให้ทดลองเข้าในช่วงประมาณเที่ยงนะ โอเคนะคะ หลังจากใส่เลขรหัสห้องประชุมไปแล้วนะคะ ในช่องนี้ สมมุติเลขรหัส 11111 แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เลขจริงนะคะ เขาก็จะให้มาเลขรหัสนะคะ ประมาณ 9 ตัว และเราก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้ด้วยนะคะ เปลี่ยนชื่อตรงนี้ด้วย ลบอันเดิมออกนะคะ เปลี่ยนเป็นชื่อเราเลย สมมุติเราชื่อเล่น เอาชื่อเล่นก็ได้นะคะ พิมพ์ภาษาไทยได้เลย ชื่อเล่นสุ แล้วก็มาจากจันทบุรีค่ะ เราก็พิมพ์สุจันทบุรีไป เดี๋ยวอาจารย์จะสอนอันนี้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเราก็คลิก Join Meeting ไป จอยไปเลยนะคะ แต่ตอนนี้ยังจอยใครไม่ได้ เพราะว่าไม่มีห้องเปิดนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะบอกไม่มีห้องเปิด ก็โอเคนะคะ ให้ไปดาวน์โหลดกันไว้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันตอนที่เชิญเข้าทดสอบห้องประชุมนะคะ สวัสดีค่ะ